หนึ่งปลาค่ะเพื่อนๆดูดูน้ำพริกค่อย น้ำพริกมะเขือเทศกับพริกหยวกค่ะตอนนี้ปลาเด้อที่จะมากินในเบื้องเด้อบัดนี้ เยี่ยมเยี่ยมตัวนี้ผักสะเดาผักสะเดาผักสะเดาลวกค่ะแล้วก็ เนี่ย ก็จะมีผักขะแยงแล้วก็ผักทั่วบักเขือ ดอกผักลวกค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มากค่ะห่างหายไปโดนเด้อค่ะช่วงนี้บ่ค่อยได้มาลงคลิปกินข้าวอ้างเพื่อนๆเลยค่ะเฮ็ดงานเลิกดึกจังซี่เนาะค่ะวันนี้วันเสาร์หยุดหนึ่งวันค่ะมามากินกินอะไรเมนูอะไรวันนี้หนึ่งปลากับพี่น้องค่ะหนึ่งปลาทับทิมค่ะแน่ๆ God dag god dag alle sammen nå jeg skal spise fisk Thai fisk ค่ะ เดิมปัน หนึ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็น้ำพริก อืมน้ำพริกมะเขือเทศ มา บ่เบาหลายใหญ่ห่างค่ะมามามากินข้าวนำกันบัดนี้ จานเขาอยู่พี่บ่มีหมองว่างน้ำพริกมะเขือเทศแซ่บๆค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอ เบิ่งตอนป่าตอนป่าขาวๆยั่วๆค่ะอืม เนี่ย มา โอ้หิวข้าว ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่งค่ะ ไม่มีหมองว่าง เออ ดอกผัก หอมลวกดอกผักหอมลวกค่ะ เป็นมอถนัดเนาะ แซ่บคักค่ะปลาหอม อยู่เมืองนอกก็ได้กินคือเก่าหรอปลาทับทิมบ้านเฮา อืม เขือ อืมสิเทือนปลากระเดา เนาะ ผักกระเดาลวกค่ะผักกระเดาสดๆลวก กล้วยคำยังไงมา อืม ขมดีเป็นตะนาย อืม เนื้อปลา โอ้ ข้าวก็ฮ้อน น้ำพริกกระเพ็ด ผักขะแยงสดค่ะ ว่าสิแกงหน่อไม้ บ่มีเวลาแกงหิวข้าว หอมผักขะแยง คือทอดแม่แกงหน่อไม้อืม อืม เผ็ดเผ็ด เผ็ดหลายค่ะเพื่อนๆ ทานน้ำก่อน อู้ เดี๋ยวมาสตัก อ่ะ กินต่อ ไปยอมแพ้ สตักมันชีอุบ มักเกลือไว้มันเครื่อง นัว ชูว่าฟาร์มชีเลย มันเผ็ดหลายขี้มูกนัวเขาก็แตก <laughs> Vanskelig å spise når det er sterkt, men det var veldig god. ม้วนผักกระเดาซะอีกค่ะ Denne grønnsaken for Thailand smaker veldig bitter, men det var god. อธิบายภาษาโนอร์เวย์ค่ะ ฝรั่งเพิ่นสิได้ฮู้นำเนาะ ผักสะเดา หอม ไทยวัวเลอะ อืม Bo spisa massa grönsaker. Vi do en uh, sexy sammet. <laughs> อืมทุนละทุนละ กินผักหลายๆเด้อค่ะเด้ออยากหันอยากหุ่นงามเซ็กซี่คือหญิงกิกกี้ ย่องเจ้าของ คนมักย่อง ย่องไปยังเนาะค่ะเนาะ ย่องเจ้าของเจ้าของมีความสุขก็เฮ็ดไปโลด Not so very อ่อนสอน เวลาก็เดินเร็วๆกับเวลาเฮาอัดคลิป กินข้าวหัวบ่ได้เครื่องท้องอยู่ อยู่จะคำเบิ่งดู มา เอาพริกลาดไป มุม พอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวาลิสตาเนาะ จิ้มแขวอ่างท่านผู้ชม ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หญิงจิกกี้ด้วยค่ะเด้อค่ะเด้อ ติดตามช่องน้อยๆตัวนี้ให้เจริญเติบโตได้เป็นช่องใหญ่ๆน้ำเขาเนี่ยค่ะเด้อ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจ ก็ขอให้มีความสุขขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยงวด วันที่สิบหกเลยเด้อค่ะเด้อให้ถือรางวัลที่หนึ่งไปเลยค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ